สวัสดีทุกคน ผมเจษเอง วันนี้เราก็กลับมาที่เกม Plants vs Zombies เช่นเคยฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกับการรวบรวมพืชในร่างขั้นต่อไปกันเลย สำหรับหน้ากระดานแรกเราใกล้จะครบแล้วเนาะ ขาดอีกแค่ 4 ตัวนี้ ต่อไปเป็นเจ้าดาวครับ โอเคทุกคน ด่านนี้เป็นตัวของผสมตัวดาวนี้เนาะ มอนข้างหน้าค่อนข้างที่จะโหดร้ายเลย เดี๋ยวเรามาจัดเซตตัวดีกว่า โดยเจ้าดาวเนี่ย ตัวที่ต้องผสมกับมันก็คือตัวแม่เหล็ก โคมไฟตะเกียงนะ แล้วก็ตัวดาวของมันเอง โอเค ใช้แค่ 3 ตัวนี้เลยครับ จะได้มาเป็นดาวหน้าตาแบบนี้เลย ผมจัดเซตมาประมาณนี้นะ โอ้ดูการโจมตีของมันสิ เป็นการยิงอันนี้ครับมันเหมือนจะมีตัวของที่มันโหลดอยู่ข้างๆนี้ด้วยฮะ แล้วมันไปไหนอะ มันยิงแล้วไปไหนอ๋อมันกลับมาแล้วเนาะ มันมียิงเป็นความสามารถตรงข้างนี้ด้วยฮะ เป็นความสามารถที่เอาไว้ชาร์จเนาะ super เบอร์แบบ super bloom เลย มีโลมามาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ผมได้ยินเสียงรถด้วย ผมลองเก็บตัวนี้ให้ครบก่อนนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆวางน้องดาวเรื่อยๆนะ ตัวมันมีเอฟเฟกต์การดูดไหมดูเหมือนจะไม่มีเอฟเฟกต์การดูดนะ โอเคเดี๋ยวผมจะผสมให้ดู เริ่มจากตัวแรกครับ ก็คือเจ้าสตาร์ ผสมกับตัวนี้ครับ แล้วก็ยัดแม่เหล็กลงไป จะได้มาเป็นตัวแบบนี้เลย เขาจะยิงดาวแล้วก็ดูดดาวได้นะ แบบยิงโอเค ผมชอบอันนี้จังอะ มันจะเป็นการยิงดาวมารอบๆตัวเนาะ แล้วก็ค่อยๆกระจายออกไปแบบยิงปิ้วๆๆไปแบบเนี้ย damage ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะ ไม่ได้แย่มากครับ เดี๋ยวผมติดตัวนี้ด้วย เดี๋ยวติดไอ้เจ้าตัวนี้ไว้ข้างหน้าเลย ใส่นี้ให้ด้วย ตัวนี้จะเอามาดูดเจ้าตัวที่มันเป็น ผมลืมเอาไอ้นี่มานี่หว่า ลืมเอาใบบัวมา แค่ไม่เป็นไร ผมต้องวางโคมไฟข้างหน้าครับเพราะมองไม่เห็น งั้นเกมนี้ก็ใช้ดาวให้หมดเลยละกัน นี่ งั้นเกมนี้ก็ใช้ดาวให้หมดเลย ผมเอาเจ้าแม่เหล็กมาวางไว้ข้างหน้านะ โอ้ ดูเหมือนว่าเกมนี้มันมีเจ้าตัวนี้นะผมลืมเลยอะ ว่าทำไมผมถึงเอาตัวนี้มา เพราะมันมีไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยฮะ ไอ้ตัวยิงอะ มันคือตัวยิงอะ ตัวยิงแบบถ้าเกิดเราทำหนังสือพิมพ์มันพังแล้วมันจะโกรธอะไอ้เจ้าคุณปู่หัวยิงที่มันเป็นสีแดงอะ สวย แล้วเมฆเขารุนแรงมากเลยแบบตุ้มทีก็หายว่าไปเลยฮะ ผมควรจะติดดาวพวกนี้ไว้เยอะๆก่อนนะ เพราะตอนนี้เริ่มแย่แล้ว เนี่ย มันคือไอ้เปรตเนี่ย ยิงมันหน่อยได้ปะ Thank you ผมต้องวางชิดๆกันแล้วว่ะไม่ได้ละ โอ้ผมต้องวางชิดๆหน่อยละ ตอนนี้ต้องประกบพลังก่อน ตอนนี้ต้องเน้นผสมไปเยอะก่อนฮะ ไม่งั้นอาจจะไม่รอดแน่ๆเลย เดี๋ยวนี้ต้องมาวางเอามาใกล้ๆเลยนะ เพราะเอามาข้างหน้าเกินมันโดนพวกรถบดฮะ มันโดนพวกรถบดแล้วมันไม่รอดจริงๆ เนี่ยมันมีพวกรถบดเยอะมากเลย ไม้ตาย ทำไมมันสีอันนี้เหี่ยวลงอ่ะ มันสีเหมือนเหี่ยวลง เกิดอะไรขึ้นกับมัน ทำไมผมรู้สึกว่าสีมันแปลกๆไปอ่ะสำหรับเจ้าตัวเนี้ย ปกติมันต้องสี เข้มแบบนี้สิ ไม่รู้แฮะ ตอนนี้วิกฤตการณ์ทางการเงินมหาศาลมากเลยฮะ แย่แล้ว ลงดาวเพิ่มเยอะๆเลย ข้างบนแมปมืดไปหมดเลย เอ้าพยายามจะวางดาวให้ได้มากที่สุดนะ เพื่อที่จะสามารถแบกให้เราผ่านไปได้ มันจะเข้าไปแล้วนะยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย โอเคนึกว่าจะไม่ทัน งั้นเดี๋ยวผมวางอันนี้ไว้งี้ดีกว่าโอ้ยมันเว็บสุดท้ายแล้วฮะ ไม่รู้ว่าหมดเปล่า เคหมดนะเหลือข้างล่างนิดหนึ่งฮะผมบึ้มไปเลย เป็นตัวที่สุดยอดนะแต่การใช้งานนี่ค่อนข้างยุ่งยากหน่อย ต่อไปเป็นเจ้าพัมกินครับตัวนี้เป็นเจ้าตัวที่ต้องผสมกับตัวนี้ผสมกับตัวของแคคตัสแล้วก็เจ้าไบโคเวอร์ครับผสม3ตัวนี้เลย เดี๋ยวผมผสมให้ดูนะว่ามันไอ้นี่ยังไง อู้เป่า มันเป่ามันเป่าปูไปนู่นเลย แล้วมันโจมตีได้ปะเกมนี้ผมเอาแมวมาอยู่นะ ไม่เอาเหมียวมา เหมียว เดี๋ยวให้มาเหมียวช่วยโจมตี ผมลืมเอาไฟมาอัพแมวเหมียวเลยอ่ะมีอะไรที่อัพแมวเหมียวได้อีกไหมไม่มีเนาะ มันมาแล้วอ่ะ โอ้กระโดดไปนู่นเลยเวนเอ้ย งั้นเดี๋ยวแปลงร่างตัวนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะผสมให้ดูด้วย แล้วแบบนี้ผมจะวางตรงนั้นได้ปะน่าจะวางได้แหละ แต่ตอนนี้ เรียกดาวกด skill ยังไงดาวมันจะกดเอามันกดเลือกเองเนาะ เจ้าโลมามาอีกแล้ว โอเคหมดแล้ว โดยไอ้นี่การผสมมันก็คือวางเจ้าฟักทองไปก่อนมันวางในน้ำไม่ได้แฮะ งั้นก็วางใส่ดาวแล้วกัน อ่ะลงวางใส่ดาวครับวางแคคตัสแล้วก็วาง vine clover ฮะปุ๊บนี่จะกลายเป็นแบบนี้เลยเป็นตัวที่เขาอัพมาให้เนาะ แล้วมันโดดเข้าไปในบ้านผมเลยอะ งั้นเกมนี้เราต้องเปลี่ยนสูตรนิดนึง เดี๋ยวเน้นวางแมวฮะเดี๋ยวเอานี่ด้วยทอนัดกันด้วยฮะ อ่ะเดี๋ยวแปลงร่างดาวฮะมันจะได้ยิงระเบิดซูเปอร์สตาร์ได้ มันกระโดดติดเนาะ เดี๋ยวค่อยใส่อันนี้ให้มันด้วยฮะ หายไปแล้ว ผมผสมอะไรผิด โอ้ยไม่ใช่ผมผสมผิดนี่หว่า มันต้องเป็นอะไรนะมันต้องเป็นอันนี้แล้วก็ไอ้ข้างบนเดินไปแล้ว เดี๋ยวผมจะรีบตั้งแนวรับตรงพื้นน้ำนะครับ โอเคไหวอยู่เนาะ แมวมาเลย เดี๋ยวตั้งแนวรับทางภาคพื้นน้ำด้วย ตอนปุ๋ยมาจะได้ยัดปุ๋ยใส่ให้ทอนัดได้เลย ขยับหน่อยจะได้ใส่ได้ แมวติดไฟ เดี๋ยวนี้ต้องข้างๆระวังโลมานิดนึงครับโลมาค่อนข้างน่ากลัวมากเลย เดี๋ยวอัพแมวติดไฟ อันนี้เป็นนี่มันต้องใส่ตัวนี้แคคตัส มันต้องวางแคคตัสก่อน โอ้แจ็คมา อ่ะเดี๋ยวให้ดูดกล่องแจ็คก่อน ปุ๋ยใส่ตัวนี้ฮะจะได้โตมันต้องวางนี่วางแคคตัสแล้วก็ใบ clover ฮะ ไม่ผมใส่ใบ clover ไม่ได้อะ มันต้องใส่ clover ได้ดิ เอ้าผมใส่ clover ไม่ได้ทั้งนั้น มันเกิดอะไรขึ้น โอ้โหเกมนี้อันนี้เยอะจัดเลย โลมาตัวนี้มันโดดข้ามได้แฮะ เอ้า เอ๊ะ ทำไมผมไปขั้นต่อไปไม่ได้วะ มันคือแคคตัส โอ้ยมันโดดนี่ละ โอ้ยไม่ใช่วางผิดตัว จะวางแมวต่างหาก เดี๋ยวใส่นี่ให้แมวด้วยอ่ะแคคตัส อันนี้ไงแล้วก็ใบ clover ทำไมตรงนี้ผมวางไม่ได้วะผมงงแล้ว อันนี้ก็วางได้ปกตินี่ แปลกๆแล้ว <laughs> แปลกๆแล้วอ่ะเดี๋ยววางตัวนี้ก่อนแล้วกัน มันจะเป็นตัวนี้ป่ะปุ๊บแคคตัสแล้วก็ใบ clover เนี่ย ว่าไม่เป็นไรแล้วกันช่างมันวางไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตัวอื่นวางได้อยู่ เดี๋ยวผมสแปมดาวนะ ดาวค่อนข้าง โหดเหี้ยมอยู่ ผมชอบตอนที่มันมีซูเปอร์ลงมาซูเปอร์สตาร์เรียกว่าซูเปอร์สตาร์แล้วกัน ยิงระเบิดดาวตุ้มลงมาโคตรเจ๋งเลยเนี่ย ยังเจ๋งเลยผมยังชอบเลย มีซอมบี้ฮี่มาครับ อ่ะเดี๋ยวติดไฟให้มันด้วย ปิ้ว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  อ่ะตะเกียง ตูม เดี๋ยวต้องมีเยอะๆนะผมไม่รู้ว่าถ้ายิ่งมีเยอะไปจะช่วยส่งผลต่อคูดูดาวของมันหรือเปล่า อันนี้ช่วยยิงด้วยแฮะ อย่างเจ๋งอ่ะ ตรงนี้โดนหม่ำหมดแล้วอ่ะ อ่ะตะเกียง ตรงนี้ใส่ฟักทองให้หน่อยฮะ อ้าว ข้างล่างผมกลายเป็นอะไรแล้วเนี่ย ผสมได้อีกปะ ผสมไม่ได้นะต้องรอปลดล็อกก่อน ไม่ใช่จะผสมข้างล่างสิไม่ใช่ผสมข้างบน เดี๋ยวใส่ดาวเพิ่มอะตอนนี้โคตรนัวเลย เอ้ยไม่ใช่ผมวางผิดอัน <laughs> ผมวางผิดอัน ตอนนี้สูตรผสมมันเริ่มเยอะแล้วตอนนี้ก็เริ่มงง <laughs> สูตรผสมเริ่มเยอะตอนนี้ก็เริ่มงง เป็นดาวโคมไฟแล้วก็แม่เหล็ก เอาหมอกกลับมาได้ไงเนี่ย เป็นไปไม่ได้นะที่หมอกจะกลับมาเนี่ย ผมวางตัวเป่าหมอกไว้ตั้งขนาดนั้นทำไมหมอกถึงกลับมาได้วะ แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้วนะ เดี๋ยวตอนนี้มันจะใกล้เข้าเวฟสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยววางฟักทองด้วย ความกินนะ มันมืดฮะ เอาเป่าหน่อยอันนี้เอาออกไปเลย โอเคตอนนี้ผมมีดาวเต็มอัตราศึกอะ พร้อมรบพร้อมรบ ไม่ใช่ อยากผสมข้างล่างอะทำไมผสมข้างบนให้อะ ฉันไม่เข้าใจ ตูม มันต้องเป็นแม่เหล็กไม่ใช่แม่เหล็กสิเอาอันนี้ลงเลยจบจบ จบจบ เหนื่อยอยู่ด่านนี้เหนื่อยอยู่ ตัวต่อไปครับเป็น ข้าวโพดตัวเบิ่มผมผสมไม่ได้นี่เพราะผมไม่มีแตงโมไอ้เจ้าตัวเนี้ยเหมือนมันต้องผสมแตงโมอ่ะแต่ผมไม่มีแตงโมอ่ะดิ แล้วผมต้องหาแตงโมจากไหนอ่ะ เพราะด่านที่ปลดแตงโมผมยังไม่ได้เลยดูเหมือนว่าผมต้องกลับไปเล่นด่าน Adventure แล้วครับเพราะด่านต่อไปมันเป็นที่ต้องปลดล็อกเจ้าแตงโมก่อนนะถึงจะสามารถเล่นได้เนาะ ซึ่งผม ต้องไปประจนภัยตรงนี้ก่อนงั้นเอาตรงนี้สัก part ละกัน โอเคตอนนี้เราต้องปวดหัวกับเจ้ากระโดดดองๆเนี่ยว่าเราจะจัดการมันยังไง ประมาณนี้แล้วกัน ตอนนี้ฟาร์มเงินไปก่อนฮะ เราจะโดนไอ้นี่จำกัดที่ไว้เพราะเราต้องวาง umbrella เนาะ นี่เดี๋ยวเอาวางอันนี้ไปเลยฮะ เจ้า potato mine เราต้องเก็บตังค์นิดนึงฮะ ผมไม่รู้ว่าตัวหม่ำๆผมเนี่ยจะสามารถจัดการแตงโมได้ปะ ไอแตงโมกระโดดดึงๆอ่ะ ปล่อยมันเดินมาเลยครับ เรายังมีค้อนทุบกระโหลกอยู่ เดี๋ยววางเซตไอ้นี้ไว้ก่อนเลยฮะ ไป เดี๋ยววางงี้เลย เดี๋ยวต้องรอวานัทคูดาวด้วยฮะเนี่ย อันนี้กลืนทานอยู่เนาะ ตัวนี้แปะเลย ขอเอาตันหน่อยได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอ้โหนึกว่าจะตายซะละ ขยับมานี่เลยลูก ตัวนี้เราต้องพลิกก่อนฮะ กินปะไม่กินด้วย หวานเจี๊ยบ งั้นต้อง มาตรการขั้นเด็ดขาดแล้วมั้งเนี่ยมันไม่ยอมกินด้วยฮะ โอ้โหไม่ตายด้วย โอ้โหพี่น้อง นี่ก็ใจร้ายเกิน อันนี้มันยิงติดปะ อ๋อยิงไม่ติดเนาะโอเคได้ ผมต้องใช้มาตรการนี้แล้วครับ เราต้องมาตรการไม้เด็ด ไม่ตายด้วยแฮะ คือมีแต่ต้องระเบิดเท่านั้นน่ะ โอ้ระเบิดผมเอามาเยอะอยู่ในเกมนี้ใช้ได้อยู่แต่ตอน Final Wave เนี่ยสิ ยังมีระเบิดอยู่ เดี๋ยวมันกระโดดมาฮะ ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่หรอกครับเดี๋ยวตอน Final Wave จะมีปัญหาแล้ว แต่ยังไม่แปลงร่างเลยโอเคแปลงร่างให้มันก่อน ข้างหลังก็แปลงร่างไปก่อนแล้วกันมันยังอัพไม่ได้อะ เงินมันเริ่มเหลือแล้วโอเคข้างล่างมาครับ บึ้มไปเลย ตรงนี้มาผมมีเชอร์รี่อยู่ ต้องทำอย่างนี้ครับไม่งั้นไม่รอดแน่ มาอีกแล้วนั่นน่ะ ยังไม่มีพืชตัวไหนที่มีความสามารถพอที่จะเคลียร์มันได้เลยนะตอนเนี้ย อุ้ยเสียตรงนี้ไปแน่ๆเลย พลิก โอ้โหเสียววาบวาบ <laughs> เสียววูบวาบเลยฮะ คือตอนนี้ภาวนาอย่างเดียวคือให้ระเบิดผมมันไอเนี่ยระเบิดผมมีอ่ะ เดี๋ยววางกระถางข้างหน้าเผื่อไว้นะฮะเผื่อเดี๋ยวเผื่อวางไม่ทัน โดดมาไอ้รูปหล่อ นี่ เก็บนะเก็บเลย ภาวนาให้ไปก็ถึง final wave อะทุกอย่างจะจบเลย ข้างหน้าผมกลัวมันโดนรถบดจัง กูไม่ทันแล้วข้างตรงนี้ลึกตรงนี้ลึกเกินไปแล้วผมไม่ทันสังเกตวะ ตรงนี้มา3พี่ชายก็มากันบ่อยเกินอู้มันถึกมากเลยนะทุกคนเห็นตัวนี้ผมกัดมันปะ ไม่ตรงนี้ไม่ทันนะเนี่ย ไม่มีตัวไหนวางทันเลยฮะพลิกก็ไม่ทันแล้ว กูดาวไม่ทันครับ final ฮะผมรอระเบิดได้นะ อุ้ยรอดนะเนี่ย เฮ้ย ยาก <laughs> ยากโว้ยไหนแตงโมผมโอ้โหด่านต่อไปเป็นแตงโมนะเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาต่อที่ให้มันได้รับแตงโมนะผมขอไปส่องดูก่อนโอเคไม่มีตัวกระโดดเป็ดนั่นนะโอเคครับทุกคนสำหรับ Plants vs Zombies ในโหมดฟิวชั่นวันนี้ผมก็ขอติดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว part หน้าเราไปเก็บแตงโมแล้วเราก็ไปเล่นด่านของอัปเกรดตัวให้มันครบเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วกัน bye